คำถามครับ ถ้าครับผม อยู่ๆมีเอเลี่ยนบุกโลก
เว
<laughs> มาจากไหน้วะ
ย อยู่ดีๆ
แล้วก็ อยู่ๆมีทางรัฐบาลบอกว่ามีหุ่นยนต์รบโบราณขุดมาจากอดีตเลย แล้วบอกว่าเนี่ยมีแต่มึงเท่านั้นที่ใช้งานได้
อืม
อาจจะเป็นเพราะสาเหตุของ ดี เอ็น เอ ฮะ คุณนี่แหละ คุณใช้งานได้คนเดียว
เหี้ย
<laughs> พอคุณคุณ
กูเป็นตัวอะไรเนี่ย
รัฐบาลเลยต้องขอร้องให้คุณนะฮะขับหุ่นยนต์ยักษ์นี่ฮะไปกอบกู้โลกครับผม
อืม
แล้วโดยที่แบบว่ารัฐบาลโลกได้ยอมทุกอย่างเลย เป็นคุณจะทำไงครับ
กูขอไม่ไปก่อน
ไม่ไปตายกันหมดทั้งโลกเลย
อ่ะตายพร้อมๆกันไม่เป็นไรกูมีเพื่อน
<laughs> แล้วถ้าให้ไปมาให้ไปบอกไม่มีทางเลือกอยู่ต้องขึ้นไปเป็นตัวแทนของ
ไอ้เหี้ย มึงเห็นกูเป็นอะไรแซมมิน
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
แซมมินวิกกี้เหรอไอ้สัตว์
เออใช่ถูกต้อง
ทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างเงี้ยเหรอ
สาวขึ้นเลย
เออต้องถามก่อนว่ามีเวลาเท่าไหร่ข้อหนึ่งเลยนะ
สามวันสามวัน
แม่มึงเถอะสามวันขับรถกู้โลกมึงให้กูไปตายแท้ๆเลยล่ะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อาทิตย์เป็นจริงหน่อยอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งกูก็ว่าตายเผลอๆกูหลงอยู่ตรงนี้แหละทางด่วน
สองวีค โอเคอ่ะอ่ะตั้งเดือนนึงอ่ะเดือนก็ได้อ่ะ
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมีสิทธิ์เดือนหนึ่งเนี่ยคิดว่า ผมคง คือถ้าบอกนะว่าอยากได้อะไรเป็นเงื่อนไขอะ ชื่อเสียงในตอนนี้คงไม่ต้องการแล้วเพราะว่าน่าจะเป็น
อ่า อ่าดังที่สุดในโลกอ่ะ
คนน่าจะต้องรู้จักกูทั้งโลกแหละเพราะว่า เผลอๆแม่งมีรายการเรียลิตี้ตามกูว่ามีรายการตามกูไปหลินปิงอะ
อ่า <laughs> เข้าใจ
ดังนั้นชื่อเสียงไม่จำเป็นกูไม่ขออะไรให้ช่องกูดังให้อะไรเงี้ยกูไม่มีทำไม่สำคัญแล้ว ขอเงิน คือภารกิจเนี่ยเป็นกามิกาเซ่เข้าใจใช่ไหม
อ่า
เหมือนเหมือนญี่ปุ่นน่ะก็คือไปตายแท้ๆเลยล่ะ
อ่า
คือโอกาสรอดมันมีไหมกูเชื่อว่ามีคือตอนแรกอะสามวันกูว่าตาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันเนี่ยตายเหลือกูให้เก้าสิบห้า
<laughs> โอเคโอเค
ถ้าเดือนนึงเนี่ยกูให้ประมาณ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็ยังมีสิทธิ์รอด ถ้ามันจะเพิ่มมันเพิ่มในกรณีที่ไอ้ยานเหี้ยเนี่ยมันมีคนขึ้นไปขี่พร้อมกับกูได้
อ๋อโอเคอารมณ์แบบมีห้าสีอะไรอารมณ์ไปมีสีน้ำเงินสีแดงอ่าได้ได้ได้อ่ะ
อ่าอ่าสมมติ ช่วยกันแชร์ หนึ่งคือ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  อย่างน้อยเหมือนเวลาขับรถแล้วมีแบบว่าครูอ่ะอาจารย์อาจารย์สอนขับรถไปด้วยเออแล้วก็ยัง
อ๋อมี autopilot ใช่ไหมเราก็ ไปความนักวิทยาศาสตร์อ่าโอเค
เออเอาเราก็ยังอาจจะรอดมากห้าสิบห้าสิบอะไรเงี้ยผมก็ยังโอเค
อ่าอ่า อ่า
คือถ้าผมจะขอเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมขอ มีค่ำคืนที่มีความสุขกับ ดารา
<laughs>
อาเอ
โอ่เค
วี สักคนหนึ่งผมคือผมอะ
รหัสโปรด
ผมเนี่ย
โอเคอ่า
ตอนแรกคิดถึงไอดอลแต่ผมรู้สึกว่า
อ่า
คือสมมุติโลกแตกนะ ผมทำไม่สำเร็จไอ้เหี้ยผมก็จะสร้างตาบาปในใจไอดอลเพราะผมเชื่อว่ารัฐบาลโลกอะ
อ่า โอเคโอเค
แม่งก็ต้องบังคับให้ยังไงก็ต้องบังคับ
อ่าจ้าจ้า
เอ่อ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเอามืออาชีพดีกว่า ไม่ผิดหวังทั้งสองฝ่าย
อ่าโอเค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 
เออเออ